แพะตัวหนึ่ง เจอหมาป่า หมาป่าจะกินแพะ แพะจึงสู้ แพะใช้เขาสู้กับหมาป่า แต่แรงสู้ไม่ได้ ก็เลยต้องตะโกนขอให้เพื่อนๆเข้ามาช่วย วัวได้ยิน ชายมองมา เห็นเป็นหมาป่า ก็วิ่งหนีไป ม้า หันมองมา เห็นเป็นหมาป่า ก็วิ่งหนีไปอีกทาง ลา เห็นเป็นหมาป่า ก็ค่อยๆเดินหนีไปอย่างเงียบๆแบบไม่ให้ใครรู้ หมู ผ่านมา เห็นเป็นหมาป่า ก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว กระต่าย ได้ยินเสียงแพะ ตื่นตูมตกใจ วิ่งหนีแซงเพื่อนๆไปทุกตัว หมา ได้ยิน หันมาดู แล้วก็รีบวิ่งเข้ามา เพื่อจะสู้กับหมาป่า เมื่อหมาป่าเห็นมีหมาเข้ามาช่วย จึงวิ่งหนีไป แพะรอดตาย กลับมาถึงบ้าน เพื่อนๆก็มากันทุกตัวเมื่อแพะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง วัวบอกทำไมไม่บอก ข้าจะใช้เขาของข้า แทงทะลุท้องมัน ม้าทำไมไม่บอก ข้าจะใช้เกือกของข้า กระทืบมัน ลาทำไมไม่บอก ข้าจะร้องเสียงดังๆให้หมาป่าตกใจตาย หมูทำไมไม่บอก ข้าจะใช้ปากของข้า พุ่งชนให้มันตกเขาไป กระต่ายทำไมไม่บอก ข้าวสระอีเอกงอเร็ว ข้าจะไปส่งข่าวของความช่วยเหลือ ในการพูดคุยกันอย่างเมามันนี้ มีอยู่ตัวเดียวที่ไม่ได้พูดอะไร ก็คือ หมา มิตรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่ดูที่คำพูดที่แสนหวาน แต่เป็น มือ ที่ยื่นเข้ามาให้ความช่วยเหลือตอนที่เพื่อนขับขัน พวกที่อยู่ล้อมหน้าล้อมหลังคุณ พูดจะทำให้คุณรู้สึกดี อาจจะไม่ใช่เพื่อนแท้ของคุณ แต่กับใครบางคน ที่ดูเหมือนห่างไกล แต่ใส่ใจคุณตลอดเวลา ตอนคุณมีความสุข ไม่ไปสมทบ แต่ตอนคุณต้องการช่วยเหลือ จะทำเพื่อคุณอย่างเงียบๆ และเป็นห่วงใส่ใจคุณ นั่นเป็นเพื่อนแท้ของคุณ